รู้ตัวขึ้นมายามใดเป็นสติยามนั้น สติบ่แม่นของเก่า เป็นของใหม่สดๆ ร้อนๆ บ่แม่นว่าอดีตเราเคยมีสติ บ่แม่นเด้ สติตอนนี้ได้ พอแต่รู้ตัวตอนนี้ก็มีสติตอนนี้ บ่แม่นว่ามื้อนั้นเฮาเคยนั่งสมาธิได้ บ่แม่นเด้ จิตตั้งมั่นตอนนี้เป็นสมาธิตอนนี้ โอ้ย มื้อนั้นเฮาเข้าใจสิ่งนั้นสิ่งนี้ว่าซั่น ก็ไปเอาแต่ตัวเก่ามาเว้าบ่ได้เด้ นั่งอยู่นี่ก็มีความเห็น มีความรู้ เข้าใจ เข้าใจสิ่งที่อาจารย์กำลังเว้า เข้าใจธรรมชาติที่กำลังสัมผัสสัมพันธ์ สติสมาธิปัญญาก็เลยเป็นของเฉพาะหน้าอยู่ตลอดเวลา เป็นของใช้งานได้ตลอดเวลา มันเลยบ่ต้องพกมานะ บ่ต้องพกมา บ่ต้องพกไป เฮาอยู่ไส สติสมาธิปัญญาก็อยู่หั่นนะ เป็นธรรมอันเดียวกัน เป็นเนื้ออันเดียวกันนะ นั่นนี่การมาภาวนา มาพัฒนาเจ้าของ ให้ได้เจ้าของที่ดีที่สุดสำหรับเจ้าของนะ ให้เป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุด หรือเวอร์ชันอัปเดตนะ คืออย่างโทรศัพท์นี่เขาอัปเดตตลอด ออกใหม่ ไอโฟนนี่ออกใหม่เรื่อยๆ เฮาคือกัน เฮาอัปเดตเจ้าของเป็นเวอร์ชันที่ใหม่ล่าสุด มื้อนี้คันสติเฮาดีขึ้นน่ะนะ เฮาก็อัปเดตเจ้าของ สมาธิเฮาดีขึ้น ปัญญาเฮาดีขึ้นนะ นั่นให้โอกาสเจ้าของนะ ที่อาจารย์เว้าเรื่องการเลือกมื้อนี้ก็บ่แม่นบังเอิญ เพราะอาจารย์ฝัน อาจารย์เลยมาเว้า <laughs> อาจารย์สิมักมีนิมิตนำฝัน ก็สิเอามาตีความเป็นธรรมะ อาจารย์ฝันว่ามีคนกำลังเลือกเส้นทางอยู่ บางคนก็เลือกไปนำหมู่ บางคนก็เลือกไปผู้เดียว อาจารย์ก็เลยเอามาเว้ามื้อนี้แหละ <laughs> ความฝันมันเป็นนิมิตนะ คันเฮาภาวนานี่ มันสิมีความฝันแบบดีๆ ดอก เอามาพิจารณาเป็นธรรมนะ แฮ่งช่วงภาวนาใหม่ๆ สิเป็นความฝันเกี่ยวกับการปฏิบัติ มันสิเฮ็ดให้เฮาเข้าใจขึ้น แม่นบ่ ตอนนั่งอยู่ภาวนาอาจสิบ่เข้าใจ ไปเข้าใจในฝันก็มีเด้ มันก็เป็นสมาธิคือกัน ปัญญาแล่นอยู่ในฝันนั่นแหละนะ บางทีตื่นขึ้นมาม่วนกว่าเก่าพุ้นนะ อยู่ในฝันนะ ให้ได้รับประโยชน์นะ ใจเฮาเองล่ะเป็นผู้รู้นะ เป็นผู้ละ เป็นผู้ละดีกว่า ว่ามาเฮ็ดหยัง มาเรียนรู้ มาเรียนรู้ บางทีมันก็เลยรู้ แต่ว่าบ่ละนะ อาจารย์นั่งอยู่วังเว็น อาจารย์ว่า เฮามาเรียนละดีกว่า มันจั่งสิได้พระนิพพาน จั่งสิได้การปล่อยวาง คันเฮามาเรียนรู้ มันเหมือนกับมาเรียน มันเพื่อสิจำ อาจารย์เว้าหยังก็คือจั่งสิจำ ครูบาอาจารย์เทศน์หยังก็คือจั่งอยากรู้ คือจั่งอยากจำ บ่จบ เอาไปเอามา มาเรียนละซะเป็นหยัง มันจั่งสิเป็นการละกิเลสอีหลี มันคำนี้มันคือตรงแท้ อาจารย์ว่า เพราะว่ามาเรียนละ เฮาเรียนไปเรียนมาเพื่อละออก มันสิเห็นว่า โอ้ นี่แม่นแล้ว